คลิปนี้เราจะมาแกงหน่อไม้กันจ้าทุกคนอยู่บ้านแม่ย่าเด้อ อ่าพ่อบ้านก็ทำการตำ ตำหน่อไม้นะคะทุกคน อืม โอ้บ่แม่นตำหน่อไม้ตำตำเครื่องแกงหน่อไม้ตำข้าวเบือเนาะ ข้าวเบือ อันนี้น้ำใบย่านางเจ็บคั้นเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อืมพ่อบ้านก็จะทำการก่อไฟนะคะ เออใครอยู่มื้อนี้ คำคำท่ากินน้ำค่อยนี่แล้วยากอยู่ <laughs> ดังไฟบ่เป็น <laughs> ยากอยู่นะคะ ดังไฟบ่เป็น <laughs> บ่แม่นคนดังมันก็เลยดังบ่เป็นทุกคนเอ้ย อืม อ่านะคะ เอาพ่อบ้านเราอะ ล้างหม้อล้างแหกนะคะ ทุกคน เราวันนี้สบายนะคะพ่อบ้านจะโชว์ฝีมือเองแผนกกินนะคะ อืม โชว์ฝีมือเองไฟของเราก็ลุกเป็นที่เรียบร้อยก็อย่างเราคำค่อยนี้ ป่านนี้ยังไม่ลุก อืม ทุกคนอันนี้ก็ใส่ น้ำใบย่านางแล้วก็ข้าวเบือเรียบร้อยนะคะข้าวเบือแล้วก็ตำกันใส่กับพริกนะคะ ทุกคน อืมพ่อบ้านก็ทำการคนข้าวเบือให้มันกระจายออกจากกันนะทุกคนมันจะได้ไม่เป็นก้อนนะ อืม ข้าวเบือหรือว่าข้าวแช่ของแท้เป็นข้าวเหนียวเนาะสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะแต่ส่วนใหญ่คนที่มาดูคลิปเราก็จะเป็น คนไทย คนอีสาน มีคนจอบเบิ่งป้านะคะ <laughs> มาเบิ่งป้าสิ เอ๊ะอยากออกมาล่ะสิ หลานน้อยอยากมา เขาไม่ให้มากวน สักกระเบือ เขาบอกคนซื่อนี่ก็ดี สักกระเบือกะห้าเอาเตอร์เราเอ็ดเอาอีพอขึ้นหนักแฮะ เนี่ยขาผักสะแงงค่ะ จะแม่นเอามาน้อยผักสะแงงกับของพ่อมา หรือไม่ได้เอามาน้ำส่วนค่ะก็ใส่เนื้อปลาดุกไปด้วยนะคะ บ้า เออ <laughs> ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะพ่อบ้านแกงเนาะทุกคน ทุกคนเอ๋ยเห็นเจี๊ยบอยู่บ่คะไก่เนาะ ไก่ โอเปเตอร์เราจะมานี่ เราจะมาตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ
เครื่อง
ใส่เห็ดไปด้วยนะคะทุกคนใส่เห็ดปวกก็หรือตอน ตอนเห็ดปวกนะคะทุกคนอุ้ยเป็นตาแซ่บค่ะเดี๋ยวรอชมนะคะทุกคนอย่าอ้วนอัวอะไรเด้อสิติดศอก <laughs> เจ้าเราติดศอก บ่ได้บ่ได้อยู่หลายคนอยู่หลายคนเพื่อมาโซฟีมืออัน เธออัน ซิมแล้วซิมอีกอยู่เลยพี่น้องอืม ซิมอยู่อะไรเจ้า กดไลค์ให้ให้แล้วนะคะน้องเจี๊ยบขอบคุณพี่นพมากๆจ้า ใส่ปลาดุกไปด้วย ขอบคุณนะคะล้างมือเรียบร้อยค่ะล้างมือเรียบร้อยนะคะคั้นเองแซบเองนะคะฝีมือการคั้นนัวกับคนคั้นเนี่ยค่ะ อ้าว ไวไฟไม่ดีเลย โอ้ย เน็ตก็ไปแล้ว ใส่เนื้อปลาดุกลงไปด้วยเอาใส่หมักบวบลงไปค่ะ ใส่พริก ใส่หมักบวบลงไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า อือหือ
ปลาละเปื่อย
อ่าปลาเขาบอกไม่ให้คนนะคะเดี๋ยวปลามันจะเปื่อยเนื้อปลาดุกของเรามันจะเปื่อยนะคะ ท่านผู้ชม อืม พ่อบ้านแกงให้กิน อ้าวสุกแล้วค่ะทุกทุกคนอืม
โอ้ ไปทานฮะ
อืมสุกแล้ว
ทานไปดู
ซีมอีกแล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ใส่ผักชะอมเนี่ยค่ะ
เอาถ้วยมาตักเนาะ
เพื่อนๆ
คือจะเป็นจับจ้า
จางมันแก้ได้ใส่น้ำปลาได้แต่ถ้าเค็มนะแก้ไม่ได้อย่าเพิ่งใส่เค็ม อืม เอาเนื้อปลาให้น้อง
เออตักเนี่ยทอดเลย ไม่ตื่น
ทอดไข่ทอดไข่
โอ
โอ้
้
ล้มล้มล้ม ลมแต่จะเป็นแบบนี้ บรรยากาศบ้านเฮานะคะทุกคน ครัวบ้านบ้าน ครัวบ้านบ้านนะคะ
ทอดปลา เปื่อยไปละ
อืม พอแล้ว อืมพอแล้วมีแต่ต้นปลาบัน
เอ๊ะเอาบักบวบนะ
อืม เราจะใส่ผักสะแงงลงไปแล้วก็ชะอมเนาะบ่ได้เสิร์ฟแล้วอะผักสะแงง
เธอแล้ว
ใส่แล้วเนาะอืม แต่ว่าอันนี้จะใส่อันนี้ลงไป อืมทุกคน ใส่เลยอะ
เธอเลยเธอเลย
ใส่พอยุบๆก็เอาบัว ใส่พอยุบๆก็เอาบัว เสียงรถอยากดังเดี๋ยวจักหน่อยเด้อเพราะว่าบ้านแม่ย่าน่ะ อยู่ โอ้สมพอบ่ได้เปิด
เลย
ไฟ
ตังห้า
นะคะ
ตังเลย
คน ซีมอีกแล้ว
เอาไว้ฮะแล้วตรงนี้ไล่อะไร
อืม เขาบ่กินเค็มเด้
นะเอาไว้อย่าง โอ้
พอแล้วปรุงค่ะ เสื้อเลยดิ เอาไปไว้เนยวะ อ่า อ้าวคลิปแกงหน่อไม้ของเราก็ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนพ่อบ้านเนี่ยค่ะทำให้กิน
เปียกเปียก
เดี๋ยวเราจะต้มไอ้ ต้มปลาต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะต้มปลาต่อนะคะ
เนาะ
คลิปนี้บ๊ายบาย
ผ่าน